สวัสดีครับ วันนี้อยู่กัน ที่ คลองน้ำฉ่านะครับผม จังหวัดอ่า อำเภอราชสารนะครับผมจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ บ้านเรานี่เอง ดูดูสภาพหมายครับผม วันนี้ผมต้องโดนของใหญ่ของใหญ่ โดนแน่โดนแน่ นี่สภาพหมายมันช่างน่าโดนไป เดี๋ยวขอเซตอุปกรณ์ก่อนแล้วเดี๋ยวออกไปลุยกันเลยเนี่ยนี่เนี่ยโอ้ยขึ้นน้ำเนี่ยชะโดเนี่ย โดนแน่โดนแน่ นะครับเดี๋ยวเซตอุปกรณ์สักครู่นะครับเดี๋ยวออกไปลุยกันแดดเริ่มออกอ่อนๆแล้วปลาจะกัดช่วงนี้แหละ <laughs> นะครับพร้อมลุย
Oh no!
หูยดูไล่ หนึ่ง เกือบสามโลอ่ะวิ่งวนกับผมยิเล่นเหยื่อผมอยู่อ่ะ แม่งกัดแบบกัดแล้ววัดไม่ติดอ่ะมันตามมา ใช่ใช่ เปลี่ยนสีครับเป็นสีดำ อืม ไอโดป๊อก โอ้โห ประมาณโลโลนิดๆได้อยู่ตัวนี้ เห็นตัวเลย อืมอืม เมื่อกี้แหละขึ้นจิบอยู่ ตัวนี้เลย ตัวไม่โตครับผมเนี่ยประมาณเกือบเกือบโล เดี๋ยวปล่อยไปครับ ปลาป๊อกเยอะมากเลย เนี่ยครับปลาตัวแรกก็ เป็นชะโดครับผมไซส์ก็ แว้นๆ ตัวนี้เดี๋ยวผมปล่อยนะเพราะว่า ตัวมันเล็กจัด อย่าดิ้นนะอย่าดิ้นนะจะปล่อยนะ ไป เตะแก้คันเก้าเซนครับตัวเบ็ดทางเดียว กัดแล้วก็ลดคันนิดนึงครับผมวัดสวน ได้เรื่อง สุดยอดมากครับไปหาต่อ นะครับ ดูกันต่อ อืมต้องตีย้ำๆนี่เองปลาคลองนี้ ไม้แรกไม้สองไม่กัดกัดไม้ห้าไม้หก ลืมไปว่าทำกาดบางๆไว้ กัดตั้งหลายที ตัวไม่ใหญ่ เหมือนปลาช่อนเลยนะหนึ่งตัวเนี้ย ปลาช่อน เออ หัวหลิมเลยอ่ะ อย่างวะ ไซส์เป็นโลเลย ปลาช่อน ไม่ใช่ไอโดด้วย โคตรน่าโดนอ่ะ อุ้ย อือหือ อืมอืมอุ้ย อืมอืมอุ้ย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 
Oh no!
อะไร อ่ะ พลาดเลยครับตัวนี้ ไซส์สวยเลยแต่ผมงงว่าไม่อยู่ได้ไงอ่ะวัดสองทีอ่ะคือตึงมือสองทีเลยอ่ะ เดี๋ยวลองตีข้างนอกก่อนนะครับ ตอนแรกจะเข้าไปตีในช่องแต่ว่า เผื่อมันมีชะโด เผื่อมันไม่ได้มีตัวไอตัวนั้นตัวเดียว อุ๊ย มีกัดมีกัด มันจะเป็นปลาช่อนด้วย ใช้เตะตัวใหญ่เนี่ยครับ ถ้าเป็นปลาช่อนใหญ่นั่น
ถ้าเป็นปลาช่อนใหญ่
อืม อืมไง อืมไงอืมไง อืมไงไอโดไอโดโอ้โห อืม ยังอีกโอ้โห ไม่ใช่ปลาช่อนปลาชะโด โอ้โห เต็มปาก หืม อือหือ อุ้ยผมนึกว่าปลาช่อนน่ะตอนแรกอ่ะกัดกัดนึกว่าปลาช่อนใหญ่ อืม เป็นชะโดใหญ่ครับตัวนี้ โอ้โหมีสี่โลอ่ะตัวเนี้ย โอ้โห มาแล้วชะโดใหญ่ โอ้โห โคตรหนักเลย อ้วนมากตัวนี้ ตัวนี้มีเกือบสี่โลครับ โอ้โห โอ้ ลายสวย โอ้โหใช้ได้เลย โอ้ย ไม่คิดว่าจะมีครับช่องแค่นี้ตอนแรกก็กะว่าจะตีปลาช่อนครับผมในช่องนี้ โอ้โหสุดยอดอ่ะ โอ้ย เตะแก้คันเก้าเซนครับผมตัวเบ็ดทางเดียวครับ สุดยอดเลยตัวนี้ใหญ่มาก โอ้หนักอะอ้วนตับเลยครับตัวนี้ ท้องท้องโยเลยเนี่ยเนี่ย <laughs> ดิ้นดึกๆเลย โอ้ยสวยงามมากครับตัวนี้ โอ้ยรอดแห้วแล้ว รอดรอดรอดมา หาต่อ เนาะ ถ้ามีตัวตูมแล้วน่ะ โอ้ข้างหน้าสวยกว่าอีกนะหนึ่ง อืมปลาช่อนมีไหมเนี่ยดูเนี่ย อืม ปลาช่อนปลาช่อน ปลาช่อนไซส์สวยเลย ไซส์ไม่ไม่ใหญ่เท่าไหร่อ่ะสองสามขีดได้อยู่ <laughs> แต้มที่สามของวันนี้ครับผมเป็นปลาช่อนนะครับไซส์โอเคเลยกัดเตะแก้คันเก้าเซนครับผมตัวเบ็ดทางเดียวทะลุเลยตัวนี้ก็เดี๋ยวขอเก็บไปทำอาหารนะครับผม ช่วงนี้ก็ สถานการณ์โควิดครับผมงานก็ไม่ค่อยมีแล้ว ขอกลับไปทำอาหารนะครับวันนี้ สุดยอดครับผมเตะแก้คันเก้าเซนครับตัวเบ็ดทางเดียวมีติดกล่องไว้ไม่ผิดหวังครับไปหาต่อครับก็ปลามาอยู่อะไรช่วงนี้ก็ไม่รู้ว่าตีมาไกลมากครับมันเจอปลาแต่แถวเนี้ย ก็แสดงว่าแถวนี้ต้องอุดมสมบูรณ์ครับไปเดี๋ยวหาต่อ สุดยอดเลย ดูตรงนี้ เหลี่ยมนี้มันแบบ น่าโดนมากเลยแบบเนี้ย อืม โอ้มันไม่มีอะไรน่าโดนไปกว่าตรงนี้อีกแล้ว
โอ้โหช่องนี้
ไหน เออ เนี่ยช่องเล็กเนี่ยโอ้โห อุ๊ยนี่ไง เนี่ยช่องเล็กเนี่ยโอ้โห อุ๊ยนี่ไง อือ โดนไหมโดนไหม หืม <laughs> สุดยอด โอ้ไซโลตัวนี้ยอมมันไม่ยอม อุ้ย อ้วนอ่ะตัวนี้ กัดเตะแก้คันครับโอ้โหใช้โตอีกแล้วประมาณโลครับตัวนี้เก้าเซนตัวเบ็ดทางเดียว ตียัดเนี่ยครับเข้าเข้าไปใน ป่าอย่างเงี้ยครับป่ามันจะอยู่ตามป่าครับปลาชะโดเดี๋ยวทิ้งเงียบๆกลับมาตีใหม่เดี๋ยวก็มีตัวกัดครับ มันอยู่อย่างเงี้ย หาต่อครับตัวที่สี่แล้ว สุดยอดครับผมเตะแก้คันเก้าเซนครับ ชะโดชอบมากเลยไป ครับผมก็ตอนนี้ฝนตกปล่อยๆนะครับ ตอนแรก มันตกอยู่ตรงนู้นครับตรงต้นไม้ใหญ่นะครับ ครึ่งระหว่างระหว่างทาง เห็นสู้ใหญ่เลยครับเนี่ยตอนนี้ก็ยังตกอยู่นะครับแต่ตรงผมเนี่ย ฝนลงเม็ดปล่อยๆครับไม่กล้าไปครับรอรอมันซามันอยู่ข้างหน้าครับฝน ตรงต้นไม้ใหญ่อะตก ตกแรงมากตรงนั้นอะ คือเห็นว่าน้ำมันเป็นขาวๆครับแล้วสงสัยว่ามันคืออะไร <laughs> มันคือฝน <laughs> ก็เดี๋ยวรอมันหยุดครับก็ตอนนี้ก็กางร่มกางร่มรอเลยครับ เพราะว่าเผื่อมันตกแรงครับอย่างน้อยก็ของก็จะได้ไม่เปียกครับ ดูสภาพคลอง ก็ชะโดเยอะนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นตัวเล็กตัวใหญ่มันอยู่ในป่ามันป่าหญ้าอย่างเงี้ยครับมันหนามาก ก็เอาตัวมันยากครับ ต้องเนี่ยช่วงฝนลงเม็ดอย่างเงี้ยเดี๋ยวลองตีดูครับน่าจะมีเริ่มไปได้แล้วครับเดี๋ยวขยับไปดูแต่ว่าผมยังจะไม่เอาร่มออกนะเผื่อมันสู้ลงมาอย่าง ก็เดี๋ยวรอ รอฝนหายสนิทก่อนค่อยเก็บไปเดี๋ยวไปดูต่อครับผมก็ ลุยครับช่วงนี้สามารถตีได้ครับ ดูต่อครับ อะไรวะ ไอโดเหรอ ฟุ๊บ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  ตูม เอ้ยพอฝนตกแล้วออกมาเยอะเหรอ โอ้ฝนตก โอ้โหดูสภาพครับผมล่มพังครับ ลมแรงครับตอนแรก โอ้ยหนีฝนครับตอนนี้ <laughs> โอ้ยชีวิต กว่าจะได้ผลงานแต่ละคลิปแต่ละคลิป ลมพังไปแล้วครับแต่ว่ายังพอกันได้อยู่ เดี๋ยวหนีฝนครับผมแล้วเดี๋ยวขึ้นไปฝั่งข้างบนนะครับ ข้างบนยังโล่งๆครับตรงนี้ มืดโอ้ยมาแล้ว โอ้ จะไปแล้วครับล่มผมจะไปแล้วจะไปแล้วจะไปแล้วโอ้ย โอ้โห มันสุดยอดไปเลยวันนี้ อ่าเรียบร้อยเปียกฝนเป็นที่เรียบร้อย เปียกกันหมดทุกคนครับผมนี่ฮะสภาพ พอแล้วก็ไปหลบใต้สะพานพอฝนเริ่มหยุดออกมาปุ๊บมันตกอีกแล้ว ลุยไหม ลุยเนาะ ก็ไม่เอาไม่ไหวแล้วครับต้องลุยครับต้องออกไปข้างนอกให้ได้เดี๋ยวเมื่อพอพ้นตรงนี้ไปก็ไม่มีฝนแล้ว ลุยต่อครับผม <sighs> จนเซ็งเลย เจอฝนงี้ โหมันมาอีกแล้วอ่ะ พอออกจากใต้สะพานมาปุ๊บฝนตกตามหลังเลยอ่ะ ไปไปไปลุยลุย อืม เสียดายเลย อืมอืม โอ้โหตัวนี้ ตัวเดิมเลย ไม่ใหญ่ครับไหนครับประมาณไซส์ประมาณโลตัวนี้ ได้อยู่ เปิดเบรกให้วิ่ง ทะลุเลย เอาวิ่งไหม เหนื่อยยังอะ มาแล้ว หลังฝนตก มาแล้วครับชะโดหลังฝนตก อ้วนๆเลยตัวนี้ ไซส์ก็ประมาณโลครับ ใช้ได้เลย กัดเตะแก้คันเก้าเซนครับผมตัวเบ็ดทางเดียวฮะ โอเคครับผมเตะแก้คันเก้าเซนครับตัวเบ็ดทางเดียวมีติดกล่องไว้รับรองไม่ผิดหวังครับผมสุดยอดมากฮะหาต่อครับ ตูมนี่ตรงเนี้ย สวยมาก ผลมาอีกแล้ว อุ้ย ใหญ่ใหญ่ อืม อืมอืมวิวิวิ โอ้โห โหกัดโดนหัวเหยื่อครับเนี่ยขาดเลย อุ้ย โอ้ย ซ้ำเลย โหโคตรดุ ตัวนี้ ครับเดี๋ยวไปดู ข้างหน้าต่อครับตรงนี้มันไม่กัดแล้ว ถ้ามันกัดมันกัดแล้ว เดี๋ยวไว้วันหลังค่อยมาซ้ำ วันนี้มันน่าจะรู้แล้ว สามตัวเมื่อกี้โอ้โห สุดๆ น่าโดน โดนเลยบอกแล้วว่าน่าโดน ไซส์ไม่โตอ่ะ แต่ไซส์นี้ก็เอาแล้ว โอ้ แจ่มแวมครับ เนี่ยมันอยู่ตามชายหญ้าครับปลา ไซส์ แวนๆครับ กัดเตะแก้คันเก้าเซนครับตัวเบ็ดทางเดียว ตีตามชายป่าชายหญ้าครับได้ผลเลย ฝนลงเม็ดปล่อยๆ สุดยอดครับผมเตะแก้คันเก้าเซนครับไปหาต่อครับผมช่วงใกล้จะเย็นละ ก็อากาศดีครับฝนลงเม็ดแบบเนี้ยปลากัดง่ายครับผม สุดยอดเลย เยี่ยมครับ มีไหมเนี่ย ใช่ อืมวิ อืม วิ เสียดายเลยครับเมื่อกี้ น่าจะเกือบประมาณสองโล วัดตึงมือเลยครับผมแต่ว่ามันติดหน้าเรือ วิวิขึ้นน้ำขึ้นน้ำ หูใหญ่เนี่ยขึ้นน้ำเนี่ย โดนไหนตรงเนี้ยเหรอ ไอโดเลยช่อน
นั่นแหละปากช่องนั้นมันกัดอยู่
อื้อหือ
ปากช่องอยู่ ไอ้โลบล็อกปลาเลย
โหยเต็มถังอะวันเนี้ยดูแล้ว มาอีกแล้ว เจ็ด ตัวที่เจ็ด ดูแล้วเต็มถังอะไอโดอะ โหแล้วไซส์แบบไซส์สวยๆกำลังกินเลยนะครับ เตะแก้คันเก้าเซนครับผมตัวที่เจ็ดแล้วไซส์แบบไซส์โลโลอ่ะเต็มเลยอ่ะวันเนี้ยโอเคครับผมเตะแก้คันเก้าเซนครับผมอีกหนึ่งทางเลือกตกชะโด สุดยอดมากครับ เอาเอาก็เอา เอาก็เอา
โลเลยได้โลกว่า
โอเคครับผมก็ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงครึ่งแล้วนะครับ เราต้องกลับแล้วหมดเวลา มืดแล้วพอวันนี้สรุปแต้มทั้งหมดเจ็ดแต้มนะครับผมก็เป็นชะโดป๊อกป๊อกไซส์ประมาณไซส์โลอย่างเงี้ยหกห้าหกตัวครับผมแล้วก็มีปลาช่อนเล็กตัวหนึ่งแล้วก็เออมีชะโดใหญ่ด้วยนะวันนี้ชะโดใหญ่อีกหนึ่งตัวนะครับผมก็ไซส์งามๆครับประมาณสี่โล <sighs> มีความสุข ได้งัดชะโดใหญ่อีกแล้ววันนี้โอเคครับผมเดี๋ยวลากันเท่านี้นะครับผมเจอกันใหม่ในทริปหน้าแล้วกันครับผมชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ โอเค ไปเจอกันใหม่ทริปหน้าครับผมสำหรับทริปนี้ก็ จบเพียงเท่านี้นะครับมืดละ บ๊ายบาย see you.